ก็ไอ้ อ่านหนังสือพิมพ์อยู่ อ่านหนังสือพิมพ์ชื่ออะไรวะได้ขี่ Ma Fia เก็บสี่อะไรวะว่าเดี๋ยวฟังอ๋อ เฮ้ย ปืนนี้ปืนยิงบอส แรงเหรอ ใช่เหรอบอกแล้วหมัดเลยเหรอ ยิงแตกเหรอ ตัวต้อง
โอ้หลับหมดเลยเหลือตัวหนึ่งเฟียง ไอ มีห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็กตัวห้องเล็ก
เกิดวิ่งเข้าเต็มเลย
สวยหมด
เกิดวิ่งเข้าเต็มเลย
อ่ะเดี๋ยวผมดักต่อตั้งให้ก่อน
ดักจุดเกิดเลยสองตัวที่เหลือ
เอ้ยมีตัวเข้าไปมีตัวเข้าไป
ห้องเล็ก ไอ้พี่ห้องเล็กโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่
คอปเตอร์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 
สองคนที่
ตายคอปเตอร์ตายกูเข้าหนึ่งเฟีย
เนี่ยดักจุดเกิดดิมันเกิดมาเต็มเลยเนี่ยไม่ผมบอกให้ดักจุดเกิดไม่เชื่อผม
ตาย หมดไอ้สัตว์
ไปเลย
หลังตัวหนึ่งแบงค์
ใหม่ดิไม่ใส่อันนี้เลย
หลังใครวะ
หลังพี่อ่ะหลังพี่อ่ะต้นไม้อ่ะ
เฟียเคาะยังเฟีย ลงรถลงรถ
ป่าไม้เฟียป่าไม้
บ้านฟาร์มก็มีเหรอ
ฟาร์มมีฟาร์มมีฟาร์มใหญ่มี
เดี๋ยวพี่ทำให้แป๊บนะ
ยิงไอ้เหี้ยกล้อง ใครอะใครเกิดอะแบงค์เหรอ
เจ็บจัดเจ็บจัด
ตาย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 
ไอ้กัดหัวทุกเม็ด
ยิงตัวแรกหล่อๆทั้งนั้นเลยยิ้มอ่ะ ตัวสองตั้งยิงแทบตายยิงไม่โดนไอ้เจ็ดทีมี อยู่ ไปดิ
ไอ้
กดดิเพื่อน
เดี๋ยวน้ำก่อน น้ำ ปวดฟันไว้เยอะ
Connected.
เฮ้ยอยู่แล้วเข้าพีเอส
เออ
มันเข้ามาทำไมวะ
Microphone activated.
คุยสัตว์ไอ้ขี้แพ้
เอาไอ้สัตว์กูหาพ่อเลยหน้าหนีจูหน้าเหี้ยไม่ใช่คาราไปเด็ก
Microphone
มันชนะ
พอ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 เจเจพอแล้วพอแล้วเจเจพอแล้วคิวพอพอพอ
โอเคเพื่อน
ต้องด่ามันจะปล่อยไปกูเล่นเองไอ้สัตว์ เอ็มเซ็กห้าโอตะคุมก็มาดิสัตว์กูได้ดับประเทศพวกมึงแค่จังหวัดวิชาของกูเนี่ยมันต้นตำรับ 9x มาแล้วมึงก็ก้มหนีตัดหน้าคุยเลยเดี๋ยวกูตกบางแต่แล้วกูแล้วมาคนไวคิว
สามตัวลุงกด
พวกเจ้าลงไปพวกกู
เฮ้ยได้ไปดีตัวนึง
ไหนของจริงให้มึงจัดมากูตีหน้าลิงผู้ดอก
หน้าฝั่งผม
มึงลงในบาร์จะมึงนอน
ยิงได้ยิงได้
ออกมาไม่ได้บอกว่ากูเริ่มรำคาญกูได้ดับกูได้ดับตำนานกูพิธีใช้สับกูไม่ได้จับแล้ววางไอ้สัตว์กินน้ำแป๊บกินน้ำแป๊บเฮียกินน้ำแป๊บ
โอ้ยเย็ดรีเฟกดีเกิน
มึงเจอเอ็มเต็มมึงควรจะเลี้ยวนะครับกูด่าไปซื้อกูยังเฟี้ยวเลยครับมึงสะกิดโศกตีกูยอมแพ้แล้วครับกูรู้แค่นี้มึงเลยไม่นัดเลยครับแล้วกูไม่อยากโม้ต้องกระทืบพ่อมึงเห็นแม่มึงอยากโม้กูได้เย็ดไปข้อหนึ่งเย็ดจนตาเหลือกพ่อแม่มึงดื้อดึงกูเย็ดหีเสื่อมไปถามคนแม่มึงแล้วกู9 X แค่มึงจับเอาไว้ถ้ามึงเชื่อลองเช็คแค่มึงจับจองใช้ของแท้ไม่มีปลอมไม่มึงดูกันไปชอบแอคชอบปลอมจะลองกันไหมแล้วตัวไหนจะแรปมันก็พูดมันดิตัวไหนว่าสุดมันก็ลวงมันดิไอ้สัตว์พอมึงแพงแต่เอาไปขายได้แค่กิโลเดียวโคมันโคตรจะแรงแต่พอมึงแรปได้แค่ชั่วโมงเดียวใครจะห้าวที่เข้ามาเช็คระวังได้เลี่ยงพอโดนแค่บาทเดียวถ้ามึงได้เจอก็เอ็กมึงควรจะเลี่ยงไม่งั้นได้ตายเชียวไอ้สัตว์ ไอ้เด็กเชี่ย